มื้อนี้ก็สิพาลงท่งลงท่าคือเก่าล่ะพี่น้อง ออกมาไร่มานาเนาะ เออ มาเอาหญ้าเอาเฟียงให้งัว เออ ชีวิตประจำวันของชาวอีสานบ้านเฮาเนาะ เออ อยู่นำบ้านเฮา ถ้าบ่ขยันก็บ่ได้กินเด้อพี่น้อง ถ้าบ่ขยันก็บ่ได้กิน เดี๋ยวสิว่ามีแต่ได้ซื้อกิน ถ้าคนบ่หาก็ได้ซื้อพี่น้อง ถ้าคนบ่หากินก็ได้ซื้อเนาะ แต่ว่าตัวผู้ข้าเองนี่ก็มีพ่อบ้านเนาะ หาให้กินอยู่ เออ เพิ่นก็ไปใส่เบ็ด ใส่เบ็ด ใส่ตุ้ม อืม ตุ้มกบ ใส่เบ็ดกบ ใส่เบ็ดปลาแหน่เนาะ เออ พอได้อยากได้กิน หญ้าก็ปลูกไว้ให้งัวนำเนาะพี่น้อง อยู่เลาะใกล้ๆนี่ อืม อยู่บ้านเฮาถ้าบ่หาอยากหากิน มันก็บ่ได้กินพี่น้อง มันก็ต้องได้ซื้อ ได้ซื้อเฮาสิไปเอาเงินมาแต่ไสบัด เฮาก็ได้ไปขอลูกขอหลานผู้เขาไปเฮ็ดการเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพเนาะ ผู้เขาเฮ็ดการเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพเขาก็เมื่อยเขาก็ลำบากอยู่ เขาก็ต้องส่งทางบ้านนำ แต่ถ้าทางบ้านประหยัดใช้หาอยากหากินนำ อืม ลูกเต้าก็สิบ่ได้ลำบาก ก็สิบ่ได้จรไปหาอยากหากินอยู่ไกลเนาะ เออ ถ้าพออยากพอกิน มันก็อยู่ได้พี่น้อง ถ้าพออยากพอกินเนาะ เฮาบ่กินเกินโตเจ้าของ เออ กินในสิ่งที่มี อัน มีหยังก็กินอันนั้นไป บ่ต้องไปหาที่สิ่งที่มันแบบว่าเกินตัวเจ้าของมากินเนาะ เออ คือจั่งอยู่นำไร่นำนาจั่งซี้เนาะ ผู้ข้าก็ปลูก เอ่อ ปลูกกล้วย อืม ปลูกสารพัดปลูกแหละพี่น้อง เออ ปลูกไว้ซุอย่าง ปลูกข่าตะไคร้ เออ ปลูกเบิดนี่ นี่คือจั่งนี่ก็ต้นน้อยนาเนาะ หรือว่าบักเขียบบ้านเฮาเนาะ เออ ก็สิมีต้นบักกูด เออ หน่อไม้นี่เต็มไปเบิดพี่น้อง อยู่นำเถียงไร่เถียงนาผู้ข้านี่เนาะ เออ นี่หน่อข่านี่ก็พุ่มบักใหญ่ เออ หน่อข่าพุ่มบักใหญ่ บ่ได้ซื้อพี่น้อง เป็ดก็เลี้ยงพี่น้อง เลี้ยงกินไข่เนาะ เป็ดเลี้ยงไว้ถ้ากินไข่ ก็บ่ได้ซื้อไข่ ถ้าสิกินไข่ไก่ก็ได้ซื้ออยู่ล่ะพี่น้อง แต่ว่าไข่เป็ดบ่ได้ซื้อเนาะ เออ ถ้าเรามีแล้วเราก็บ่ได้ซื้อหยังพี่น้อง มันก็เป็นการที่เราบ่ต้องไปหาเพิ่มเติมมาเพื่อที่จะซื้อกิน มันก็สิบ่ลำบากเทิงเจ้าของ บ่ลำบากเทิงลูกเทิงหลานผู้อยู่นี่ก็เบี้ยบักหุ่งเนาะกำลังขึ้นใหม่ เออ นี่ก็บักหุ่งมันสิโค่นแล้วล่ะ แต่ว่าเอาไม้ค้ำไว้เนาะ ก็พอได้อยากได้กิน อืม นี่ล่ะต้นกล้วยแหน่ว่าซั้น ผักพืชผักสวนครัว เฮาก็ปลูกไว้ถ้ากินนำพี่น้อง ปลูกไว้บ่ว่าสิเป็นบักเขือ เออ บักพริกแหน่ซั้นเนาะ อืม แมงลัก อืม พู้นแหล้ว หรือว่าผักอีตู่บ้านเรา เบิ่งแหน่พี่น้อง